อ๋อผมก็อยากให้เปิดเลยนะครับ นะครับ ว่าเพราะว่าต้องยอมรับว่ามีการพยายาม นะครับเฉียวไปเฉียวมาอยู่หลายครั้งว่ามีพรรคการเมืองมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหว ของประชาชนของเยาวชนผมคิดว่าเปิดเลยนะครับ
ทีนี้ถ้าเป็นผู้ช่วยสสเนี่ยอำนาจของของเราจะตรวจสอบไปถึงตรงนั้น
คือเปิดมาเลยครับเอาข้อเท็จจริงมาพูดกันนะว่ามีพรรคการเมืองไหนบ้าง ที่เคยสนับสนุนงบประมาณให้กับการชุมนุมเคลื่อนไหว ของเยาวชนนักศึกษาที่ผ่านมาไหม ก็เปิดมาเลย
เรื่องนึกสุดท้าย
นะครับผมก็อยากดูเหมือนกัน นะครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามีกลุ่มการเมืองไหนบ้าง ที่ หวังจะใช้กระแสความนิยมจากการเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาว เพื่อสร้างความนิยมให้กับตัวเองและไปสนับสนุนงบประมาณกันผมก็อยากเห็นเหมือนกัน
แสดงว่าเราไม่กังวลใช่ไหมคะว่า
อ๋อไม่กังวลเปิดเลยครับ
ถ้าเปิดมาเรามีพรรคก้าวไกลอะไรเงี้ย
อ๋อผมว่าเปิดเลยครับ นะครับอาจจะมีพรรคอื่นก็ได้ นะครับ
คุณชัยธวัชเห็นว่าวันนี้จะประชุมวิปฝ่ายค้าน